ต้นชายนั่งกินข้าวที่ร้านเดิมทุกค่ำร้านอาหารเล็กๆริมถนนที่เขาชอบมากเพราะความเรียบง่าย และบรรยากาศที่เงียบสงบไฟสลัวๆและเสียงจอแจของลูกค้าที่ไม่ดังเกินไปทำให้ต้นรู้สึกสบายใจเหมือนอยู่บ้านร้านนี้ตั้งอยู่ไม่ไกลจากที่ทำงานของเขาทำให้ต้นแวะมาทานข้าว หลังเลิกงานเป็นประจำทุกวันไม่เคยขาดต้นมักจะนั่งโต๊ะมุมหนึ่งที่ติดหน้าต่างเพื่อจะได้เห็นถนนสายเล็กๆและผู้คนที่เดินผ่านไปมา ทุกคืนที่ต้นไปนั่งกินข้าวที่โต๊ะข้างๆจะมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนั่งนิ่งๆอยู่ที่โต๊ะนั้นเด็กผู้หญิงสวมชุดนักเรียนสีขาวและกระโปรงสีน้ำเงินผมยาวดำ และเรียบตรงใบหน้าของเด็กผู้หญิงนั้นดูเงียบขรึมไม่มีรอยยิ้ม และไม่เคยพูดกับใครต้นสังเกตว่าเด็กคนนั้นไม่เคยสั่งอาหารแม้แต่ครั้งเดียวแค่เงียบๆนั่งอยู่เฉยๆและมองไปข้างนอกหน้าต่างหรือบางครั้งก็จ้องมองมาที่เขา ในตอนแรกต้นรู้สึกแปลกใจและสงสัยว่าทำไมเด็กคนนั้น ถึงนั่งอยู่ที่โต๊ะนั้น โดยไม่สั่งอะไรเลยแต่เขาก็ไม่ได้ถามอะไรเพราะไม่อยากรบกวนความสงบของร้านแต่เมื่อเวลาผ่านไปหลายคืนต้นเริ่มรู้สึกไม่สบายใจอย่างบอกไม่ถูกเพราะบางครั้งเด็กผู้หญิงคนนั้นจะหันมามองเขาด้วยสายตาที่นิ่งเฉย และลึกลับทำให้ต้นรู้สึกเหมือนถูกจับจ้องอยู่ คืนหนึ่งขณะที่ต้นนั่งกินข้าวตามปกติร้านมีเสียงเปิดปิดประตูดังขึ้น เมื่อมีลูกค้าเข้ามาแต่ต้นกลับไม่ได้สนใจอะไรมากเพราะมัวแต่จดจ่อกับเด็กผู้หญิงที่นั่งอยู่ข้างๆอีกครั้งเด็กคนนั้นนั่งนิ่งไม่ขยับเขาเห็นเงาร่างของเธอชัดเจนผ่านแสงไฟที่ส่องเข้ามาจากถนนด้านนอกแต่กลับรู้สึกเหมือนเธอไม่ได้อยู่ในโลกเดียวกับเขา ต้นหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อจะถ่ายรูปเด็กผู้หญิงคนนั้นแต่พอยกขึ้นมาเธอกลับหันหน้าหนี และหายไปจากโต๊ะทันทีทำให้ต้นรู้สึกประหลาดใจมากเขามองไปรอบๆร้านแต่ก็ไม่เห็นเด็กคนนั้นอีกแล้ว ต้นตัดสินใจเก็บโทรศัพท์ลงและกลับไปกินข้าวของเขาต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ความรู้สึกกังวลยังคงติดอยู่ในใจ วันต่อมาเหมือนทุกวันที่ผ่านมาคืนนั้น ต้นกลับมาที่ร้านอีกครั้งและเห็นเด็กผู้หญิงคนนั้น นั่งอยู่ที่โต๊ะเดิมเหมือนเดิม ไม่มีการเปลี่ยนแปลงต้นรู้สึกเหมือนถูกดึงดูดด้วยความลึกลับของเธอจนไม่อาจละสายตาไปไหนได้ ต้นเริ่มคิดอยากจะถามเจ้าของร้านเกี่ยวกับเด็กผู้หญิงคนนั้นแต่ก็ลังเลกลัวว่าจะทำให้บรรยากาศในร้านเปลี่ยนไปและไม่อยากให้ใครรู้ว่าเขารู้สึกกลัวกับเด็กคนนั้นอย่างไร้เหตุผลต้นนั่งกินข้าวอย่างเงียบๆในขณะที่เด็กผู้หญิงคนนั้นยังคงนั่งนิ่งเหมือนเคยและไม่เคยพูดอะไรสักคำความรู้สึกไม่สบายใจเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆต้นสังเกตเห็นว่าเด็กผู้หญิงไม่เคยกระพริบตาเลย และบางครั้งเธอก็มองตรงมาที่เขาด้วยสายตาที่เย็นชาเหมือนไม่ใช่เด็กธรรมดาทำให้ต้นรู้สึกขนลุกในใจแต่ก็ยังอยากรู้ว่าเด็กคนนั้นเป็นใครและทำไมเธอถึงนั่งอยู่ที่นี่ทุกคืน ต้นรู้ว่าคืนต่อไปเขาจะต้องหาโอกาสถามเจ้าของร้านถึงเรื่องเด็กผู้หญิงคนนั้น ให้ได้แม้ว่าจะรู้สึกกลัวก็ตามแต่ความสงสัยในใจนั้นแรงกล้ากว่าความกลัวของเขาและต้นก็ไม่รู้เลยว่าคำตอบที่ได้รับจะทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนไปตลอดกาลหรือไม่ ต้นยังคงไปที่ร้านอาหารทุกคืนเหมือนเดิมแต่ความสงสัย ในใจนั้นมากขึ้นทุกครั้งที่เห็นเด็กผู้หญิง นั่งโต๊ะข้างๆเธอยังคงนั่งนิ่งไม่สั่งอาหารและไม่พูดอะไรกับใครเหมือนกับว่าเธออยู่คนละโลกกับผู้คนรอบข้างต้นพยายามสังเกตท่าทางของเด็กคนนั้น ให้ละเอียดมากขึ้น แต่ก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกประหลาดใจ บางคืนเด็กผู้หญิงจะนั่งมองออกไปนอกหน้าต่างเหมือนรอคอยอะไรบางอย่างบางครั้งก็จ้องมองมาที่ต้นด้วยสายตาที่นิ่งลึกซึ้งจนทำให้ต้นรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่เธอพยายามจะสื่อสารแต่ต้นไม่เข้าใจต้นเริ่มพูดคุยกับเจ้าของร้านแต่เจ้าของร้านกลับตอบคำถามของเขาอย่างไม่เต็มใจเหมือนกลัวบางอย่าง ต้นลองถามว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นเป็นใครเจ้าของร้านเลี่ยงที่จะตอบและพูดเปลี่ยนเรื่องไปอย่างรวดเร็ว ทำให้ต้นรู้สึกว่ามีอะไรที่ซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้คืนหนึ่งเมื่อร้านเงียบสงบต้นเห็นเด็กผู้หญิงนั่งก้มหน้าจ้องไปที่โต๊ะว่างตรงมุมร้านซึ่งไม่มีใครนั่งอยู่ต้นสังเกตเห็นว่าเธอค่อยๆเอามือวางลงบนโต๊ะและเริ่มกระซิบเสียงเบาๆเหมือนกำลังพูดกับใครบางคน ต้นรู้สึกขนลุกแต่ก็อดไม่ได้ที่จะเข้าไปถามเด็กผู้หญิงแต่เมื่อเขาเดินเข้าไปใกล้เด็กคนนั้นกลับเงยหน้าขึ้นมองด้วยดวงตาที่เย็นชาเหมือนไม่มีชีวิตต้นถอยกลับมาอย่างรวดเร็วด้วยความกลัวและสับสนคืนหนึ่งต้นเจอเหตุการณ์แปลกประหลาดมากขึ้นเมื่อเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นในร้านขณะที่เด็กผู้หญิงนั่งอยู่ที่โต๊ะเธอไม่เคยหัวเราะเลยเสียงหัวเราะนั้นเหมือนมาจากที่ไกลๆแต่ก็ชัดเจนพอที่จะทำให้ต้นรู้สึกว่าร้านนี้ไม่ได้เป็นเพียงร้านอาหารธรรมดาอีกต่อไป ต้นพยายามสังเกตว่าเด็กผู้หญิงจะไม่เดินออกจากร้านเลยไม่ว่าจะเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ก็ตามแม้กระทั่งตอนที่ร้านปิดไฟและเจ้าของร้านกำลังเก็บของเด็กคนนั้น ยังนั่งอยู่ที่โต๊ะเดิมอย่างนิ่งสงบเหมือนว่าเธอไม่ต้องการไปไหนเลย คืนหนึ่งต้นตัดสินใจจะถามเจ้าของร้านอีกครั้งและบอกเขาว่าเขารู้สึกประหลาดใจมากที่เด็กผู้หญิงนั่งอยู่ที่นี่ทุกคืนแต่ไม่เคยสั่งอาหารเจ้าของร้านยังคงทำหน้าเคร่งเครียด และหลบสายตาของต้นก่อนจะพูดอย่างช้าๆว่าเรื่องของเด็กคนนั้นไม่ใช่เรื่องที่จะพูดง่ายๆและมันเป็นเรื่องที่เจ้าของร้านก็ไม่อยากพูดถึง ต้นรู้สึกว่าความลับบางอย่างกำลังจะเปิดเผย แต่เจ้าของร้านยังคงเงียบไม่ยอมบอกอะไร จนทำให้ต้นยิ่งรู้สึกกระวนกระวายใจ และไม่สบายใจมากขึ้น เรื่อยๆ เขาเริ่มคิดว่าน่าจะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นในอดีตที่เกี่ยวข้องกับเด็กผู้หญิงคนนั้น ซึ่งทำให้เธอไม่สามารถจากไปไหนได้ ก่อนกลับบ้านต้นยังเหลือบไปเห็นเด็กผู้หญิงคนนั้น นั่งจ้องมาที่เขาด้วยสายตาเงียบๆ ไม่มีความรู้สึกใดๆ เหมือนกับว่าเธอกำลังรอคอยบางอย่างบางคนต้นไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นความรู้สึกกลัวหรือความสงสารที่เกิดขึ้นในใจของเขาแต่สิ่งหนึ่ง ที่แน่ๆคือเขาไม่สามารถละเลยเด็กคนนั้นได้อีกต่อไป ต้นจึงตั้งใจว่าในคืนต่อไปเขาจะต้องหาคำตอบให้ได้แม้ว่าจะต้องเผชิญกับความจริงที่น่ากลัวก็ตามเพราะความสงสัย ที่รุมเร้าใจทำให้เขาไม่สามารถทิ้งเรื่องนี้ไว้ในใจเฉยๆได้ และต้นก็เริ่มรู้แล้วว่าเรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนนั้น ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องบังเอิญธรรมดาแต่มีบางอย่างซ่อนอยู่ลึกลงไปในความมืดของร้านอาหารเล็กๆ แห่งนี้ที่รอให้เขาค้นพบ คืนหนึ่งที่ร้านอาหารเล็กๆ ในซอยเงียบสงัดต้นตัดสินใจเข้าไปถามเจ้าของร้านเกี่ยวกับเด็กผู้หญิงคนนั้น เจ้าของร้านทำหน้าซีดเผือดเหมือนเจอเรื่องที่ไม่อยากพูดถึงแต่สุดท้าย ก็ยอมเล่าให้ฟังว่าเด็กผู้หญิงคนนั้น เคยเป็นลูกสาวของเขาเองแต่เธอได้จากไปเมื่อหลายปีที่แล้ว เพราะอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในร้านนี้ เจ้าของร้านเล่าว่าในวันนั้นเด็กหญิงนั่งกินข้าวกับพ่อแม่เหมือนทุกวัน แต่จู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นเสียงร้องของเด็ก และเสียงกระจกแตกทำให้เจ้าของร้านและลูกค้าทุกคนแตกตื่น แต่เมื่อช่วยกันหาตัวเด็กหญิงกลับไม่พบเธอเลยจนกระทั่งวันรุ่งขึ้นพบศพของเด็กหญิงในซอกมุมของร้าน ที่ไม่มีใครเคยเข้าไป ต้นฟังเรื่องราวนั้นด้วยใจที่หนักอึ้งเขาเริ่มนึกย้อนกลับไปถึงทุกคืน ที่เห็นเด็กผู้หญิง นั่งอยู่ที่โต๊ะข้างๆ ที่ไม่เคยสั่งอาหารและไม่เคยพูดกับใครเขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าเด็กคนนั้น ไม่ได้มีชีวิตอยู่เหมือนคนปกติแต่ยังคงวงเวียนอยู่ในร้านนี้ด้วยเหตุผลบางอย่าง เจ้าของร้านบอกว่าหลังจากเหตุการณ์นั้นเด็กผู้หญิงก็มักจะมานั่งที่โต๊ะเดิมทุกคืนแม้จะไม่มีใครเห็นเธอแต่ก็มีเสียงเล็กๆ เหมือนเสียงเด็กหัวเราะหรือเสียงร้องไห้บางครั้งมีรอยนิ้วมือเล็กๆ ปรากฏบนโต๊ะและเก้าอี้ที่เธอนั่ง ต้นรู้สึกหนาวสันหลังวาบเขาใบคิดว่าร้านอาหารที่เขาชอบมานั่งทุกคืน จะซ่อนความลับที่น่ากลัวขนาดนี้เขาเริ่มสังเกต เห็นรายละเอียดเล็กน้อยที่ก่อนหน้านี้ ไม่เคยใส่ใจเช่นรอยคราบน้ำตาบนเก้าอี้รอยเท้าเล็กๆ ที่ปรากฏขึ้นและหายไปอย่างลึกลับ คืนหนึ่งเมื่อร้านปิดไฟและเจ้าของร้านกำลังเก็บของต้นเห็นเด็กผู้หญิง นั่งอยู่ที่โต๊ะเดิมเธอไม่ได้ขยับหรือพูดอะไรแต่ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเหงา และความเศร้าเหมือนต้องการความช่วยเหลือบางอย่างต้น นั่งลงข้างๆ และพยายามพูดคุย แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ ความรู้สึกสงสารและกลัวผสมกันทำให้ต้นเริ่มอยากรู้ว่าทำไมเด็กผู้หญิงถึงยังคงวงเวียนอยู่ที่นี่เขาคิดว่าน่าจะมีเรื่องที่เธอยังไม่ได้ทำให้เสร็จ หรือบางอย่างที่เธอยังไม่สามารถปล่อยวางได้แต่เจ้าของร้านบอกว่า ไม่มีใครรู้เรื่องนั้นจริงๆ และทุกคนก็เลือกที่จะไม่พูดถึงมัน ต้นกลับบ้านด้วยใจที่หนักอึ้งและความคิดที่เต็มไปด้วยคำถามเขาเริ่มตัดสินใจว่าคืนต่อไปเขาจะต้องอยู่ร้านจนดึก และเฝ้าดูว่าเด็กผู้หญิงจะทำอะไรต่อไป เพราะเขารู้สึกว่าความลับของเธอและร้านนี้ยังไม่จบเพียงแค่นี้ คืนหนึ่งที่ร้านอาหารเล็กๆ ต้นกลับมานั่งที่โต๊ะเดิมเหมือนทุกคืน แต่คืนนี้บรรยากาศในร้านกลับเงียบผิดปกติไฟที่เคยสว่างจ้าเริ่มหรี่ลงจนแทบจะมืดสนิทเสียงพูดคุย และเสียงจานชามจากลูกค้าแทบไม่มีให้ได้ยินต้นนั่งรออย่างใจจดใจจ่อมองไปที่โต๊ะข้างๆ ซึ่งเด็กผู้หญิงคนนั้น นั่งอยู่เหมือนเคยแต่ครั้งนี้ใบหน้าของเธอดูซีดเซียว และเย็นชามากกว่าที่เคยต้น รู้สึกเหมือนมีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้น ขณะที่ต้นกำลังจะลุกไปจ่ายเงินเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้น จากโต๊ะข้างๆเสียงนั้นฟังไม่ชัดเจน แต่เหมือนมีใครเรียกชื่อของต้นอย่างอ่อนโยนต้นหันไปมองแต่ไม่เห็นใครอื่น นอกจากเด็กผู้หญิงที่นั่งอยู่เงียบๆสายตาของเธอยังคงจับจ้องมาที่เขาอย่างไม่ละสายตา ต้นรู้สึกขนลุกขึ้นมาทั้งตัวแต่ก็ยังอยากรู้ว่าเสียงกระซิบมาจากไหนเขานั่งลง และพยายามตั้งใจฟังอีกครั้งเสียงนั้นเหมือนจะบอกอะไรบางอย่างที่ต้นไม่เข้าใจแต่ทำให้ใจของเขาเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่เด็กผู้หญิงนั่งอยู่นิ่งๆ ต้นสังเกตเห็นมือของเธอที่ขยับขึ้นลงอย่างช้าๆ เหมือนกำลังเคาะหรือทุบบางอย่างแต่เมื่อเขามองไปรอบๆโต๊ะไม่มีอะไรที่จะถูกทุบหรือเคาะได้ต้นเริ่มรู้สึกว่ามีบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในโต๊ะนั้น หรือไม่ก็ในผนังข้างๆโต๊ะที่เด็กผู้หญิงนั่งอยู่ ต้นลองเอื้อมมือไปแตะที่โต๊ะตรงจุดที่มือของเด็กผู้หญิงเคาะอยู่แต่ทันทีที่มือเขาสัมผัสโต๊ะก็รู้สึกเย็นเฉียบเหมือน ไม่ใช่โต๊ะธรรมดาเหมือนมีพลังบางอย่างที่แฝงอยู่ในนั้นต้นถอยออกมาด้วยความรู้สึกหวาดกลัว เสียงเคาะที่เด็กผู้หญิงทำซ้ำไปซ้ำมาเหมือนมีจังหวะบางอย่างต้นพยายามจดจำและจับจังหวะเสียงนั้นไว้ในใจแต่ก็ยังฟังไม่ออกว่ามันหมายถึงอะไร ทันใดนั้นเสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นอีกครั้งในร้านแต่ครั้งนี้เสียงนั้นใกล้ และชัดเจนกว่าทุกครั้งทำให้ต้นสะดุ้งสุดตัวและมองไปรอบๆแต่ก็ไม่เห็นใครเลยเสียงหัวเราะนั้นเหมือนมาจากข้างในผนังหรือมาจากโต๊ะที่เด็กผู้หญิงนั่งอยู่ ต้นรู้สึกว่าคืนนี้ไม่เหมือนคืนก่อนๆเขาเริ่มรู้สึกว่าร้านอาหารเล็กๆแห่งนี้เต็มไปด้วยความลึกลับที่มากกว่าที่เขาคิดและเด็กผู้หญิงคนนั้น ไม่ได้เป็นแค่เงียบที่นั่งอยู่เฉยๆแต่เธออาจจะสื่อสารบางอย่างที่ไม่ใช่คำพูด ก่อนที่ต้นจะเดินออกจากร้านเด็กผู้หญิงคนนั้น หันมามองเขาครั้งสุดท้าย ด้วยสายตาที่เย็นชาแต่แฝงไปด้วยความเหงาเหมือนเธออยากจะบอกอะไรสักอย่างแต่ไม่สามารถพูดออกมาได้ต้นยืนอยู่หน้าร้านด้วยใจที่หนักอึ้งและเต็มไปด้วยคำถามที่ยังไม่มีคำตอบ ต้นกลับมาที่ร้านอาหารในคืนที่เงียบสงัดเหมือนคืนก่อนๆ แต่ครั้งนี้เขาตัดสินใจอยู่จนดึกเพื่อค้นหาความจริงเกี่ยวกับเด็กผู้หญิง ที่นั่งอยู่โต๊ะข้างๆ เขาเห็นเธอยังคงนั่งนิ่ง ไม่พูด ไม่จาเหมือนเดิมแต่ครั้งนี้ใบหน้าของเธอดูเศร้าสร้อยและเหงามากกว่าที่เคย เวลาผ่านไปชั่วโมงแล้ว ชั่วโมงเล่า ไม่มีใครในร้านนอกจากเจ้าของร้านต้นและเด็กผู้หญิง ที่นั่งอยู่โต๊ะนั้นเสียงนาฬิกาบนผนังดังเดินไปเรื่อยๆ แต่ต้นกลับรู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่ง เพราะความเงียบและบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความลึกลับ เด็กผู้หญิงคนนั้นลุกขึ้นยืนช้าๆ และหันมามองต้นด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความว่างเปล่า แต่ก็เหมือนกับว่ามีบางอย่างพยายามจะสื่อสารแต่ไม่มีคำพูดใดๆออกมาเธอค่อยๆเดินออกจากโต๊ะแล้ว เดินไปยังประตูทางออกแต่เมื่อเปิดประตูออกไปกลับไม่มีใครอยู่ข้างนอกนอกจากความว่างเปล่า และความเย็นที่แผ่ซ่านไปทั่ว ต้นตัดสินใจเดินตามเด็กผู้หญิงออกไปแต่ทันทีที่ก้าวออกจากร้านบรรยากาศเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วความเงียบสงัดถูกแทนที่ด้วยเสียงลมพัดและเสียงใบไม้กระทบกันอย่างแผ่วเบาเด็กผู้หญิงหันมามองต้นอีกครั้งและยิ้มบางๆแม้จะดูเศร้าก็ตาม ต้นรู้สึกเหมือนเข้าใกล้ความจริงมากขึ้น และถามเธอในใจว่าเธอต้องการอะไรแต่เด็กผู้หญิงกลับหายไปเหมือนควันลอยละลิ้วไปกับลมทิ้งไว้เพียงความเงียบและความรู้สึกว่างเปล่าในใจของต้น ต้นกลับเข้าไปในร้านและถามเจ้าของร้านอีกครั้งถึงเรื่องราว ในอดีตเจ้าของร้านเล่าว่าเด็กหญิงคนนั้นชื่อว่าใบเฟิร์นเป็นลูกสาวที่รักมากของเขาแต่เธอประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตในร้าน หลังจากนั้นก็มีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นหลายครั้ง ซึ่งทำให้เจ้าของร้านและคนในชุมชนเชื่อว่าเธอยังคงอยู่ที่นี่ ต้นเข้าใจแล้วว่าเด็กผู้หญิงที่นั่งอยู่โต๊ะข้างๆ ไม่ใช่แค่เงาที่ไม่เคลื่อนไหวแต่เป็นวิญญาณที่ยังคงวงเวียนอยู่กับที่ที่เธอรัก และไม่อาจจากไปไหนได้แม้จะไม่มีคำสาปหรือการปลดปล่อยใดๆก็ตาม คืนสุดท้ายที่ต้นนั่งกินข้าวที่ร้านเขารู้สึกสงบขึ้นเล็กน้อยแม้จะยังเต็มไปด้วยความลึกลับเด็กผู้หญิงคนนั้น นั่งอยู่ที่โต๊ะเดิมแต่ดูเหมือนว่าเธอได้พบความสงบใจบางอย่างแล้ว ต้นยิ้มให้กับเธอและตัดสินใจว่าจะยังคงมาเยือนร้านนี้ทุกคืน เพราะที่นี่ไม่ใช่แค่ร้านอาหารธรรมดาแต่เป็นที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราว และความทรงจำที่ไม่อาจลบเลือน ต้นลุกขึ้นจากโต๊ะพร้อมความรู้สึกที่เปลี่ยนไปเขารู้ว่าแม้เด็กผู้หญิงคนนั้นจะยังคงนั่งอยู่ที่โต๊ะข้างๆแต่เขาจะไม่กลัวอีกต่อไป เพราะเขาเข้าใจว่าเธอแค่ต้องการความรักและความทรงจำที่ยังคงอยู่ในหัวใจของคนที่ยังคิดถึงเธอ